สวัสดีค่ะลูกทัวร์ทุกท่าน ไกด์ชื่อไกด์แอลนะคะ วันนี้ไกด์แอลจะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปยังวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนวังเดิม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเรานั่นเองนะคะ มีคำขวัญว่ากรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลาง การปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ ตาประจำจังหวัดนะคะ เป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณพระหัตถ์ทรงสายฟ้าค่ะ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ มีอาณาเขตติดต่อก็คือ ทิศเหนือจดกำแพงวัดด้านเหนือ หลังโรงเรียนประถมทวีทาภิเษกค่ะ ทิศใต้นะคะจดกำแพงพระราชวังเดิม ทิศตะวันออกนะคะจดฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และทิศตะวันตกค่ะ มีกำแพงวัดติดถนนอรุณอมรินทร์ค่ะ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ หรือที่นิยมกันเรียกกันสั้นๆว่าวัดแจ้งหรือวัดอรุณค่ะ เป็นวัดโบราณสร้างในสมัยอยุธยา วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร เดิมเรียกว่าวัดมะกอก และกลายเป็นวัดมะกอกนอกค่ะ ในเวลาต่อมาได้มีการสร้างวัดขึ้นอีกวัดหนึ่งนะคะ ในตำบลเดียวกัน แต่อยู่ในคลองบางกอกใหญ่ ชาวบ้านเรียกวัดที่สร้างใหม่ว่าวัดมะกอกในค่ะ หรือว่าวัดนวลนรดิศนะคะ และจึงเรียกวัดมะกอกซึ่งอยู่ปากคลองบางกอกใหญ่ว่าวัดมะกอกนอกค่ะ ส่วนเหตุที่มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้งนั้น เชื่อกันว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงตั้งราชธานีที่กรุงธนบุรี ในปีพุทธศักราช 2310 ได้เสด็จมาถึงหน้าวัดนี้ตอนรุ่งแจ้งนะคะ จึงพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดแจ้งค่ะ แต่ความเชื่อนี้นะคะไม่ถูกต้องค่ะ เพราะเพลงยาวหม่อมพิมพ์เสวรรณกรรมสมัยอยุธยานะคะ ที่บรรยายการเดินทางจากอยุธยาไปยังเพชรบุรี ได้ระบุชื่อวัดนี้ไว้ว่าชื่อวัดแจ้งตั้งแต่เวลานั้นแล้วค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ โปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังที่ประทับ ทรงเอาป้อมวิชัยประสิทธิ์ข้างฝั่งตะวันตกเป็นที่ตั้งตัวพระราชวัง และขยายเขตพระราชฐานจนวัดแจ้งเป็นวัดภายในพระราชวังค่ะ เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญสมัยอยุธยาเลยนะคะ และเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ที่อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ในปีพุทธศักราช 2322 ก่อนที่จะย้ายมาประดิษฐานที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในปีพุทธศักราช 2327 ค่ะ ในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือว่ารัชกาลที่ 1 นะคะ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ได้เสด็จมาประทับที่พระราชวังเดิม และได้ทรงปฏิสังขรณ์วัดแจ้งใหม่ทั้งหมดนะคะ แต่ยังไม่ทันสำเร็จก็สิ้นรัชกาลที่ 1 เสียก่อนค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรนะคะ ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือว่ารัชกาลที่ 2 ค่ะ พระองค์ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแจ้งต่อมานะคะ และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดอรุณราชธารามค่ะ ต่อมานะคะมีพระราชดำริที่จะเสริมสร้างพระปรางหน้าวัดให้สูงขึ้นนะคะ แต่ก็สิ้นรัชกาลเสียก่อนค่ะ จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 3 นะคะโปรดเกล้าให้เสริมพระปรางขึ้น และให้ยืมมงกุฎที่หล่อสำหรับพระพุทธรูปทรงเครื่อง ที่จะเป็นพระประธานวัดนางนองมาติดบนยอดนภศูลค่ะ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 4 นะคะโปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดอรุณราชธารามหลายรายการเลยค่ะ และให้อัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานในพระอุโบสถด้วยนะคะ เมื่อการปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้นลง พระราชทานนามใหม่ว่าวัดอรุณราชวรารามค่ะ ค่ะเราก็มาต่อกันที่พระปรางวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารกันเลยนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นพระมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่และสง่างามที่สุดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เลยค่ะ และอยู่คู่กับวัดมาแต่ครั้งกรุงเก่า กระทั่งแผ่นดินรัชกาลที่ 2 ทรงมีพระราชดำริโปรดให้สร้างพระปรางขึ้นใหม่ เพื่อให้ยิ่งใหญ่สมกับเป็นพระมหาธาตุแห่งพระนครค่ะ การก่อสร้างจึงเริ่มมาแต่บัดนั้น เพียงแค่เริ่มต้นขุดขยายรากพระปรางออกรัชกาลที่ 2 ก็สวรรคตเสียก่อน ในแผ่นดินรัชกาลที่ 3 จึงสืบสานพระราชดำริดำเนินการก่อสร้างต่อจนพระปรางเสร็จสมบูรณ์ ความวิจิตรพิสดารของพระปรางวัดอรุณนั้น ไม่ได้อยู่เพียงแค่ขนาดและสัดส่วนเท่านั้นค่ะ หากแต่หมายรวมถึงงานประดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประดับรูปคนแบกได้แก่ ยักษ์แบกตามด้วยกระบี่แบกโดยรอบฐานพระปรางและเทวดาแบกโดยรอบสวนรองรับค่ะ ในซุ้มคูหานะคะ คือส่วนที่ทำขึ้นประกอบเข้ากับองค์พระ ปรางนะคะ เป็นช่องตันมักเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปค่ะ ทั้ง4ของเรือนท่านะคะ ประดิษฐานพระอินทร์ทรงช้างสามเสียนหรือว่าช้างเอราวัณค่ะ แทนการประดิษฐานพระพุทธรูปตามธรรมเนียมนิยม รวมทั้งประดับกระเบื้องสีถ้วยชามกระเบื้องจากเมืองจีน เป็นลวดลายพันธุ์พฤกษาและหมู่กินรี งานประดับทั้งหมดนี้นะคะล้วนเกี่ยวโยงกับคติความเชื่อเรื่องเขาพระสุเมรุศูนย์กลางแห่งจักรวาลทั้งสิ้นค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ คติความเชื่อนี้ยังได้รับการตอกย้ำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ด้วยการจัดวางตำแหน่งพระปรางขนาดย่อม4องค์ ให้ทำหน้าที่เป็นเจดีย์บริวารประจำมุมของปรางประธาน เช่นเดียวกับการมีมณฑปประจำด้านทั้ง4ด้าน ภายในมณฑปนะคะ แต่ละหลังมีรูปปั้นเล่าเรื่องพุทธประวัติตั้งแต่ประสูติจนถึงปรินิพพานเรียงต่อกันไปเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ พระปรางประจำมุมและมณฑปประจำด้านต่างมีความหมายเทียบเท่ากับทวีปต่างๆที่อยู่รายล้อมเขาพระสุเมรุนั่นเองค่ะ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารได้บูรณะพระปรางครั้งยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ประมาณวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2556 หลังจากที่ประสบปัญหาทรุดโทรมอย่างหนักมาโดยตลอด ปัจจุบันการดำเนินการดังกล่าวได้แล้วเสร็จสมบูรณ์ กลับมาสวยงามดังเดิมแล้วค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ยังได้มีการจัดงานสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ ในวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 ถึง 5 มกราคม พุทธศักราช 2561 รวม 10 วัน 10 คืนเลยนะคะ โดยพระปรางวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ความสวยงามคู่บ้านคู่เมืองของกรุงรัตนโกสินทร์มาเนิ่นนานเลยนะคะ เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติได้เดินทางมาเยี่ยมชมความงามของสถาปัตยกรรมไทย ซึ่งไม่มีชาติไหนในโลกนะคะจะเลียนแบบได้ค่ะ ประตูทางเข้าพระอุโบสถนะคะ
ค่ะ
จะมียักษ์วัดแจ้งที่มีชื่อเสียงยืนเฝ้าอยู่ค่ะ ยักษ์กายสีขาวนะคะ มีชื่อว่าสหัสเดชะ ยักษ์กายสีเขียวนะคะ มีชื่อว่าทศกัณฐ์ค่ะ เป็นยักษ์ศิลปะแบบจีนปูนปั้นประดับด้วยกระเบื้อง เคลือบสีนะคะ มือถือตะบองใหญ่เป็นอาวุธค่ะ ตรงบริเวณหน้าซุ้มทางเข้าพระอุโบสถนะคะ แฝงไว้ด้วยคติความเชื่อในการทำหน้าที่เป็นเทพพิทักษ์ปกปักรักษาสถานที่สำคัญทางศาสนาเรามาทำความรู้จักตำนานยักษ์วัดอรุณกันเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
บริเวณท่าเตียนเป็นที่โล่งเตียนเป็นผลจากการต่อสู้ของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพค่ะ โดยมียักษ์วัดพระแก้วนะคะ เป็นผู้ห้ามทัพค่ะตำนานการกำเนิดท่าเตียนนะคะ มีว่ายักษ์วัดโพซึ่งทำหน้าที่ดูแลวัดโพและยักษ์วัดแจ้ง ซึ่งทำหน้าที่ดูแลวัดแจ้งหรือวัดอรุณฝั่งตรงข้ามนั้น ทั้งสองตนเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง ยักษ์ทั้งสองตนทะเลาะถึงขั้นต่อสู้กัน รูปร่างที่ใหญ่โตมหึมาและมีกำลังมหาศาลของยักษ์ทั้งสองตน เมื่อต่อสู้กันจึงทำให้ต้นไม้ในบริเวณนั้นถูกยักษ์ทั้งสองเหยียบย่ำจนล้มตายหมดเลยนะคะ หลังจากที่เลิกต่อสู้กันแล้วบริเวณที่ยักษ์ทั้งสองประลองกำลังกันนั้น จึงราบเรียบเป็นหน้ากอง กลายเป็นสถานที่โล่งเตียนไปหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรเหลือเลยครั้นเมื่อพระอิศวรหรือว่าพระศิวะได้ทราบเรื่องราวการต่อสู้กันทำให้บรรดามนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ในบริเวณนั้นเดือดร้อน จึงได้ลงโทษโดยการสาปให้ยักษ์ทั้งสองกลายเป็นหินค่ะ และให้ยักษ์วัดโพนะคะทำหน้าที่ยืนเฝ้าหน้าพระอุโบสถวัดโพ และให้ยักษ์วัดแจ้งนะคะทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระวิหารวัดแจ้งเรื่อยมาเลยนะคะ ส่วนฤทธิ์จากการสู้รบของยักษ์ทั้งคู่ที่ทำชุมชนละแวกนั้นราบเรียบเป็นหน้ากองทำให้ชาวบ้านพากันเรียกว่าท่าเตียนเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มาชมกันที่พระอุโบสถกันเลยนะคะ พระอุโบสถนะคะตั้งอยู่ทางด้านเหนือของวัดค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมชิ้นสำคัญและสวยงามชิ้นหนึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือว่ารัชกาลที่ 2 ค่ะ ลักษณะของพระอุโบสถนะคะ เป็นพระอุโบสถยกพื้นสูง หลังคารถ2ชั้น มุงด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลืองและเขียวใบไม้ค่ะ ช่อฟ้าใบละกางหางหงส์ลงรักประดับกระจก หน้าบันทางด้านหน้าและด้านหลังเป็นรูปเทวดายืนถือพระขรรค์อยู่ในปราสาทค่ะ เป็นไม้แกะนะคะ มีสังและ คนโทน้ำวางอยู่บนพานข้างละพานค่ะ ประดับลายกระหนกตามลายกระหนกลงรักปิดทองมีมุกยื่นทางด้านหน้าและด้านหลังค่ะ มีเสาใหญ่รับเชิงชายทางด้านเหนือด้านใต้นะคะ มีชานเดินได้ พื้นหน้ามุกและชานเดินรอบพระอุโบสถปูด้วยหินอ่อน บันไดและเสาบันไดเป็นหินทราย ระหว่างเสารอบพระอุโบสถถึงหน้ามุกทั้งสองด้านมีกำแพงเตี้ยๆประดับด้วยหินสลักเป็นรูปดอกไม้ใบไม้ ที่หุ้มกรองด้านหน้านะคะ ระหว่างประตูมีบุษบกยอดปางประดิษฐานพระพุทธนฤมิตเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือว่ารัชกาลที่ 2 ค่ะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 4 นะคะโปรดให้หล่อขึ้นจำลองพระพุทธรูปฉลองพระองค์ในรัชกาลที่ 2 ซึ่งประดิษฐานอยู่ในหอพระสุราลัยพิมาน และได้นำมาประดิษฐานในรัชกาลด้านหลังระหว่างประตูเหมือนกันนะคะ
ที่รูปกอง
ก็เป็นบุษบกยอดปางมีพานสองชั้นลงรักปิดทอง และมีพุ่มเทียนตั้งอยู่เดิม ที่ซุ้มประตูพระอุโบสถสองประตูด้านหน้า เป็นซุ้มยอดปาง แต่ด้านหลังเป็นซุ้มไม่มียอดทั้งสองประตูเลยค่ะ และด้านนอกของบานประตูนะคะ เป็นลายเทพพนมพุ่มข้าวบิน ลงรักปิดทองทั้ง 8 เสาค่ะ และผนังพระอุโบสถด้านนอกนะคะ ถือปูนประดับด้วยกระเบื้องจีนลายดอกไม้ร่วง ซึ่งทรงปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ บัวหัวเสาและบัวเชิงเสานะคะ ลงรักปิดทองหน้าต่างมีทั้งหมด 14 ช่องค่ะ คือด้านเหนือ 7 ช่องและด้านใต้ 7 ช่องค่ะ ด้านนอกของหน้าต่างนะคะ เป็นลายรดน้ำค่ะ ด้านในพระอุโบสถนะคะ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้ง 4 ด้านสวยงามมากเลยนะคะ บนผนังตอนเหนือหน้าต่างกับผนังด้านหน้าพระประธานและหลังพระประธาน เป็นภาพพุทธประวัติ ผนังด้านใต้เหนือบานหน้าต่างเป็นภาพเวสสันดรชาดกนะคะ ตามช่องระหว่างหน้าต่างทุกช่องเป็นภาพชาดกในเรื่องทศชาติ บานหน้าต่างด้านในเป็นภาพต้นไม้และสัตว์ทุกบานค่ะ และด้านในประตูพระอุโบสถทั้ง 8 บาน เป็นภาพต้นมักกะลีผลหรือนารีผลนะคะ ตามรักแร้ประตูและหน้าต่างเป็นภาพในเมืองนรกและภาพเกี่ยวกับสุภาษิตโบราณค่ะ เช่น นิ้วดวนได้แหวนค่ะ เป็นต้นค่ะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถดังที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นภาพฝีมือจิตรกรเก่าครั้งรัชกาลที่ 3 และครั้งรัชกาลที่ 5 ค่ะ เขียนซ่อมเมื่อภายหลังเกิดไฟไหม้พระอุโบสถสำหรับจิตรกรผู้วาดภาพผนังพระอุโบสถนี้นะคะ ได้แก่เพชรวรกันหลวงวิจิตรเจษฎาหรือครูทองอยู่ และก็คงเปตามีค่ะ พุทธธรรมมิสราชโลกธาตุดิลกนะคะ เป็นพระประธานในพระอุโบสถค่ะ หล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 2 กล่าวกันว่าพระพักตร์เป็นฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือว่ารัชกาลที่ 2 ของเรานั่นเองนะคะ ทรงปั้นหุ่นเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 3 ศอกคืบ ประดิษฐานเหนือแท่นไพทีบนฐานชุกชี เบื้องพระพักตร์นะคะ มีรูปพระอัครสาวก2องค์ค่ะ หันหน้าเข้าหาองค์พระประธาน ระหว่างกลางพระอัครสาวกนะคะ มีพัดยศพระประธานตั้งอยู่ค่ะ พระพุทธอาสน์พระพุทธธรรมมิสราโลกธาตุดิลก มีพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่ 2 บรรจุอยู่ค่ะ ตามประวัติกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 4 โปรดให้อัญเชิญมาบรรจุไว้เมื่อได้ทรงปฏิสังขรณ์วัดนี้แล้ว ในปีพุทธศักราช 2438 ค่ะ ใน สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ เกิดไฟไหม้ขึ้นที่พระอุโบสถค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบัญชาการดับไฟด้วยตัวของพระองค์เองเลยนะคะ ได้โปรดให้อัญเชิญพระบรมอัฐิออกได้ทันค่ะ ครั้นเมื่อทรงปฏิสังขรณ์พระอุโบสถใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงโปรดให้อัญเชิญพระบรมอัฐินำกลับไปบรรจุไว้ณที่เดิม เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2441 เวลาบ่าย 4 โมงค่ะ
ซุ้มและใบเสมาพระอุโบสถนะคะ ใบเสมาเป็นหินสลักลวดลายงดงาม และเป็นใบเสมาคู่ประดิษฐานอยู่ในซุ้มหินอ่อน ซึ่งทำเป็นรูปบุษบกยอดเจดีย์ย่อเหลี่ยมไม้ 12 สูงประมาณ 2 วา 1 ศอก มีอยู่ 8 ซุ้มค่ะ ซุ้มเสมาหินนี้นะคะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ค่ะ ทรงเรียกว่าศิลาเขมร มีสิงโตหินแบบจีนตัวเล็กตั้งอยู่ระหว่างซุ้ม ใบเสมารอบพระอุโบสถ 112 ตัวค่ะ ตั้งอยู่บนแท่นนะคะ มีเหล็กยึดแท่นให้ติดกันโดยตลอด เว้นแต่ช่องทางที่จะเดินขึ้นลงตรงบันไดทั้งมุกหน้าและมุกหลังค่ะ โดยเฉพาะตรงริมช่องว่างนั้นนะคะ มีตุ๊กตาหินรูปคนจีนนั่งบนเก้าอี้หน้าสิงโตจีนอีกช่องละ 2 ตัวรวมเป็น 16 ตัวค่ะ
ค่ะเรามาต่อกันที่พระวิหารกันเลยนะคะ พระวิหารตั้งอยู่ระหว่างมณฑปพระพุทธบาทจำลองกับหมู่กุฏิคณะหนึ่งค่ะ สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือว่ารัชกาลที่ 2 นะคะ เป็นพระวิหารยกพื้นสูงเช่นเดียวกับพระอุโบสถค่ะ หลังคารถ3ชั้นมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสี หน้าบันสลักด้วยไม้นะคะ มีรูปเทวดาถือพระขานยืนอยู่บนแท่นค่ะ ประดับด้วยลายกระหนกลงรักปิดทองประดับกระจกค่ะ มีมุกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้ามีประตูเข้า3ประตู ด้านหลังมีประตูเข้า2ประตูค่ะ ผนังด้านนอกนะคะ ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบลายก้านแยงกระบวนไทย เป็นกระเบื้องที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 3 ทรงสั่งมาจากเมืองจีนค่ะ เพื่อใช้ประดับผนังด้านนอกพระอุโบสถ แต่ไม่งามพระราชหฤทัยจึงโปรดเกล้าให้เอามาประดับผนังด้านนอกพระวิหารนี้ค่ะของประตูและหน้าต่างทั้ง
ด้านนอก
14 ช่องนะคะทำขึ้นใหม่เป็นลายรดน้ำรูปดอกไม้ค่ะ ผนังด้านในนะคะ เดิมคงมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เสาสี่เหลี่ยมข้างในและเรือนแก้วหลังพระประธาน บนบานประตูและหน้าต่างด้านใน ยังมีภาพสีปรากฏอยู่ค่ะ แต่ปัจจุบันผนังได้ฉาบด้วยน้ำปูนสีเหลืองเสียหมดแล้ว ยังเห็นเป็นรอยเลือนรางได้บางแห่งค่ะ แต่น้อยเต็มทีเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะได้ใช้พระวิหารหลังนี้เป็นศาลาการประเรียนของวัดด้วยค่ะ พุทธชัมพูนุชมหาบุรุษลัคนาอสิตยานุบพิตรนะคะ คือพระประธานในพระวิหาร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง6ศอก หล่อด้วยทองแดงปิดทองค่ะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 3 นะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หล่อขึ้นในคราวเดียวกันกับพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระประธานในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2496 ทางวัดได้พบพระบรมธาตุ4องค์ บรรจุในโกศ3ชั้น อยู่ในพระเศียรที่ฐานชุกชีด้านหน้าค่ะ
แล้วก็มาต่อกันที่พระระเบียงหรือพระวิหารคดนะคะ พระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารไม่มีกำแพงแก้วค่ะ แต่มีพระระเบียงหรือพระวิหารคดแทนนะคะ หลังคามุงกระเบื้องเคลือบสีเหลืองและสีเขียวใบไม้ มีประตูเข้าออกอยู่กึ่งกลางพระระเบียงทั้ง 4 ทิศ โดยเฉพาะด้านทิศเหนือ ทิศใต้และทิศตะวันตกค่ะ มีซุ้มจระน้ำเหนือประตู หน้าบันทำเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑประดับด้วยลายกระหนกลงรักปิดทองมีความงามมากเลยนะคะ พระระเบียงนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 2 เป็นสีแห่งฝีมือในรัชกาลที่ 2 เลยนะคะ แต่ลายเขียนผนังนั้นนะคะ เป็นฝีมือในรัชกาลที่ 3 ทำเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ลายเขียนที่ผนังที่ทรงกล่าวถึงนั้นนะคะ เขียนเป็นซุ้มเรือนแก้วลายดอกไม้ใบไม้ มีนกยูงแบบจีนคาบอยู่ตรงกลางค่ะ พระพุทธรูปในพระระเบียงทั้งหมดนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย รวม 120 องค์ค่ะ เสาพระระเบียงเป็นเสาอิฐถือปูนย่อเหลี่ยม บัวหัวเสานะคะ ประดับกระจกทุกต้น ที่ด้านในบานประตูทุกด้านนะคะ เป็นภาพสีรูปคนถือหางนกยูงค่ะ ยืนอยู่เหนือสัตว์ป่าหิมพานต์มีราชสีห์และคชสีห์ค่ะ ด้านนอกเป็นลายรดน้ำนะคะ พระระเบียงนี้นะคะ ได้ปฏิสังขรณ์เมื่อพุทธศักราช 2497 โดยเปลี่ยนเป็นกระเบื้องเคลือบใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ช่อฟ้าใบละกาและหางหงส์ตามซุ้มจระน้ำทำใหม่หมดเลยค่ะ ลงรักปิดทองประดับกระจกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่มณฑปพระพุทธบาทจำลองกันเลยนะคะ มณฑปพระพุทธบาทจำลองอยู่ระหว่างพระเจดีย์ย่อเหลี่ยมไม้24 องค์ กับพระวิหารใหญ่ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยอิฐถือปูน ประดับกระเบื้องถ้วยสีต่างๆ มีฐานทักษิณ2ชั้นนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 หลังคามณฑปเดิมเป็นยอดเกี้ยวแบบจีน แต่ได้พังทลายลงมาเมื่อพุทธศักราช 2438 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระจักรพรรดิพงศ์มีประสงค์จะเปลี่ยนหลังคาใหม่เป็นยอดมงกุฎสี่เหลี่ยม แต่ยังไม่แล้วเสร็จก็ประชวรสิ้นพระชนเสียก่อนนะคะ และพระยาราชสงครามหรือว่าทัดหงสกุล ผู้ปฏิสังขรณ์ก็ถึงอนิจกรรมค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 5 นะคะ โปรดให้พระยาราชสงครามหรือกรหงสกุล ขณะเป็นราชโยธาเทพนะคะทำตามรูปเดิมแต่ในปัจจุบันหลังคามณฑปเป็นของสร้างใหม่ค่ะทำด้วยซีเมนต์สืบด้วยความว่าหลังคาที่ซ่อมใหม่นี้นะคะทำในสมัยพระเดชพระคุณพระธรรมเจดีย์หรืออุ่มค่ะ เป็นเจ้าอาวาสค่ะ
เราก็มาต่อกันที่หอระฆังกันแล้วนะคะ หอระฆังมี2หลังค่ะ หลังแรกตั้งอยู่ทางด้านเหนือหลังพระวิหารใกล้กำแพงที่กั้นเป็นเขตพุทธาวาส ด้านตะวันตกกับศาลารายสูง3ชั้นค่ะ มุงด้วยกระเบื้องเคลือบมีลายปูนปั้นประดับเครื่องถ้วย ที่หน้าบันเป็นลายดอกไม้ปักอยู่ในพานค่ะ แขวนระฆังธรรมดาส่วนอีกหลังหนึ่งนะคะ สูง 3 เมตรเช่นกันค่ะ อยู่ทางใต้แขวนระฆังกังสดาลแผ่นหนา เป็นวงกลมค่ะ
ภายในวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ ได้มีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือว่ารัชกาลที่ 2 ค่ะ ขึ้นที่บริเวณเขื่อนหน้าวัดนะคะ ซึ่งวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 2 ค่ะ
เราก็มาต่อกันที่สถานที่สุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือพระอุโบสถน้อย พระวิหารจุฬามณีค่ะ เข้าสักการะบูชาหลวงพ่อรุ่งมงคล พระประธานประจำพระอุโบสถน้อย สักการะบูชารูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ชมพระแท่นวิปัสสนา ชมพระแท่นบรรทมของรัชกาลที่ 2
โดยในอดีตนะคะ วิหารน้อยเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตค่ะ เมื่อครั้งที่ได้อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาว ปัจจุบันนะคะเป็นที่ประดิษฐานพระจุฬามณีเจดีย์เป็นพระเจดีย์ขนาดใหญ่หล่อด้วยโลหะ มีรูปปั้นท้าวจตุโลกบาลยืนเฝ้าพระเจดีย์อยู่ทั้งสี่มุมเลยค่ะ
ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ มีความเชื่อว่าถ้าได้เข้ามากราบไหว้พระที่นี่แล้ว ชีวิตจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ทุกคืนวันเลยค่ะ เครื่องสักการะบูชานะคะธูป3ดอกเทียนคู่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบทริปทัวร์วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกทัวร์จะกลับมาใช้บริการกับเราอีกนะคะ สวัสดีค่ะ